บาร์บีคิวนะทุกคน รสบาร์บีคิวเขย่าก่อนแป๊บนึง อ่ะ อุ้ยแต่สีแซ่บนะบาร์บีคิวอ่ะ ก่อนอื่นดม <laughs> เอ้ย ได้กลิ่นผงบาร์บีคิว โอ้ แล้วทุกคนดูผง นี่ น่ากินไหม น่ากินไหมน่ากินไหมเห็นปะ นี่ อุ้ยแล้วชิ้นใหญ่มากทุกคน โอ้ชิ้นใหญ่มาก หยิบมาสักชิ้นหนึ่ง ว้าว ชิ้นนี้เลยทุกคนดูสี นี่ทุกคนดูสี ว้าวว้าว น่ากินอ่ะโอ้ย กรอบมาก เฮ้ยอร่อย ตัวนี้อร่อย ทุกคน เอาจริงนะ กินเล่นดูซีรีส์ เพลินอะโคตรเพลินเลย แล้วรสนี้คืออร่อยคือเขาไม่ได้แบบเผ็ดมากนะ แต่เป็นแบบผงนัวที่แบบมันนัวนัวมันอร่อยอะทุกคน อันเนี้ย เฮ้ยอร่อยอะ เอาจริงเราชอบความกรอบมาก ไม่เยอะด้วยอ่ะ